สวัสดีค่ะ วันนี้เบนพามาชมบ้านกันอีกแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสำหรับขายตั้งอยู่ในโครงการที่ติดสนามกอล์ฟค่ะ ตั้งอยู่ที่โซนหางดงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขนาดที่ดินค่ะ 130 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 350 ตารางเมตรค่ะ การเดินทางไปสนามบินเพียงแค่ประมาณ 20 นาทีค่ะ อยู่ห่างจากกาดฝรั่งประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ และก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปชมบ้านกันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ บริเวณที่จอดรถนะคะ จอดได้ถึง 4 คันเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นคอนกรีตนะคะ สแตมป์ลายค่ะ สวยงามมากๆ นอกจากนี้นะคะ นอกบ้านยังปูหญ้าเทียมรอบบ้านเลยค่ะ วัสดุที่ใช้เกรด A ค่ะ หญ้าเทียมก็เกรด A เหมือนกันนะคะ และตรงนี้ค่ะก็ยังมีโซนเก็บของค่ะ หน้าบ้านด้วยนะคะ สามารถเก็บของใช้ต่างๆได้ ประตูเข้าบ้านนะคะมี 3 ทางด้วยกันนะคะ ทางแรกค่ะ บริเวณประตูเล็กตรงนี้นะคะ สามารถทะลุไปยังโซนห้องทำงานได้ค่ะ แล้วก็ประตูใหญ่ตรงนี้นะคะ เข้าไปก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนด้านข้างบ้านนะคะ ก็สามารถไปทะลุห้องซักรีดได้เลยนะคะ แม่บ้านสามารถเอาของไปเก็บในห้องนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามเบนกันมาชมในบ้านเลยค่ะ เมื่อเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นของที่บ้านนะคะ ก็จะเชื่อมกับครัวสไตล์ยุโรปนะคะ ตรงนี้ และนอกจากนี้ยังมองเห็นวิวของสนามกอล์ฟด้วยค่ะ ตรงนี้คือสวยมากๆเลย ค่ะ เบนจะพาไปดูครัวก่อนนะคะ ติดกับบริเวณโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ครัวสไตล์ยุโรปได้ built-in ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ แล้วก็มีบาร์ตรงนี้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็จะมีลิ้นชักนะคะ ทางด้านบนและด้านล่างค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีซิงค์ล้างจาน2ซิงค์ตรงนี้ก็ทำกับข้าวไปดูวิวสนามกอล์ฟไปได้เลยค่ะ ภายในครัวนะคะก็จะแถมเป็น เตาอบนะคะ เตาแก๊ส ฮูดดูดควันค่ะ ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เป็น ตู้เย็นค่ะ ลิ้นชักนะคะ ด้านบนด้านล่างเนี่ยเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ มีทั้งลิ้นชักแล้วก็เป็นตู้นะคะ เปิดฝาได้ทุกจุดเลยค่ะ ส่วนโซนที่ติดกับครัวนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เราสามารถนำโต๊ะทานข้าวมาวางไว้นะคะ ออกแบบดีไซน์ได้ตามใจได้เลยนะคะ บริเวณชั้นล่างนะคะ มีแอร์2เครื่องค่ะ โซนห้องนั่งเล่นจะเป็นแอร์ระบบ4ทิศทาง และโซนห้องครัวนะคะ จะเป็นแอร์ฝั่งฝ้าค่ะ โซนต่อไปที่เบนจะพาไปชมนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องทำงานชั้นล่างนะคะ โซนห้องทำงานชั้นล่างจะอยู่โซนหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีประตูที่ทะลุไปยังหน้าบ้านได้นะคะ หากมีใครมาติดต่องานนะคะ ก็ไม่ต้องเข้าไปในโซนในบ้าน ก็เปิดประตูตรงนี้สามารถติดต่องานตรงนี้ได้เลยค่ะ และก็จะสามารถมองเห็นวิว บริเวณสวนเล็กๆหน้าบ้านได้นะคะ ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะห้องนี้ ค่ะ โซนติดกับบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ บริเวณด้านขวามือของเบนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ เป็นห้องน้ำชั้นล่าง และมีห้อง ซักรีดนะคะ ซึ่งมี built-in เป็นตู้ไว้ให้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าของ LG นะคะ ใหม่อยู่เลยค่ะ เครื่องนี้เหมือนจะเพิ่งซื้อเลยค่ะ อันนี้เป็นประตูที่ออกไปหลังบ้านนะคะ ที่เป็นแจ้งตอนแรกว่าแม่บ้านเนี่ยสามารถเดิน มาทางข้างบ้าน แล้วก็มาทะลุประตูนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมองเห็นวิวของหลังบ้านเป็นสนามกอล์ฟค่ะ บริเวณที่เบนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณระเบียงหลังบ้านนะคะ ที่เจ้าของได้ต่อเติมออกมาค่ะ ซึ่งเป็นพื้นไม้นะคะ สามารถมองเห็นวิวสนามกอล์ฟได้เต็มๆเลยค่ะ ตรงนี้ ซึ่งหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะสามารถที่จะเอาโต๊ะทานกาแฟโต๊ะทานข้าวมาวางได้นะคะ หรือว่าทำกิจกรรมปิ้งย่างหลังบ้านก็ได้ นอกจากนี้ค่ะ ยังเชื่อมต่อกับบริเวณของหน้าต่างห้องครัวนะคะ ก็จะมีบาร์ค่ะ เสิร์ฟอาหารทางนี้ก็ได้เลยค่ะหรือว่าจะเอาเป็นเก้าอี้สูงๆมาวางจิบไวน์ตอนเย็นๆได้เลยนะคะ ส่วนบริเวณหลังบ้านเจ้าของได้ปูกระเบื้องไว้หมดแล้วนะคะ และข้างๆก็เป็นบริเวณหญ้าเทียมค่ะ และติดตั้งพัดลมไว้ให้ค่ะ ซึ่งหลังบ้านนะคะ ก็มีสามารถทะลุกับห้องนั่งเล่น และทะลุกับประตูของห้องซักรีดได้อะค่ะ ที่เบนพาไปดูเมื่อกี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ เบนจะให้ดูอีกห้องค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ห้องควบคุมระบบไฟในบ้านนะคะ เจ้าของได้ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อเราขึ้นมาบริเวณชั้น2ของบ้านนะคะ ชั้น2ของบ้านจะมี 4 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำค่ะ ด้านขวามือของเบนนะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ ภายในห้องนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะตกแต่งนะคะ เอาเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเตียงนอนนะคะ ขนาดใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มาวางได้เลยค่ะ แล้วก็มีติดตั้งแอร์มาให้ค่ะ ม่านนะคะ ก็จะเป็นม่านมูลี่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ได้มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ ด้านข้างฝาผนังก็ปูกระเบื้องไปถึงฝ้าเลยค่ะ แยกโซนอาบน้ำไว้ให้นะคะ โซนเปียกโซนแห้งค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะเห็นวิวสนามกอล์ฟหลังบ้าน ห้องนี้เนี่ยอาจจะทำเป็นห้องทำงานชั้นบนก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นห้องนอนก็ได้ ก็จะมีประตูที่กว้างมากๆเลยค่ะ เป็นประตู2บานนะคะ ถ้าเปิดอะค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเบนพาไปชมห้องนอนห้องถัดไปนะคะ โซนนี้จะเป็นห้องนอน 2 ห้องนอน และมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเบนชมห้องด้านซ้ายมือของเบนก่อนค่ะ ตามเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่จะมองเห็นวิวสนามกอล์ฟหลังบ้านได้นะคะ และก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้สำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีฝักบัวนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้ค่ะ โถสุขภัณฑ์ค่ะ เคาน์เตอร์ หลังหน้านะคะ ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะพาไปชมห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้ก็ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และมีห้องน้ำในตัวนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีซิงค์ล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะของบ้านที่ไม่ได้ built-in นะคะ เราก็จะสามารถที่จะ จัดบ้านหรือว่าแต่งบ้านได้ตามสไตล์ของผู้ที่จะมาซื้อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเบนก็ได้พาชมบ้านนะคะ จนจบแล้วค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คืออยู่ติดกับสนามกอล์ฟเลยค่ะ ได้วิวสนามกอล์ฟหลังบ้านนะคะ เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเปล่านะคะ มีแค่เฟอร์นิเจอร์ built-in บางส่วนเท่านั้น เจ้าของคนใหม่ค่ะ สามารถที่จะมาดีไซน์ออกแบบบ้านนะคะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้การเดินทางไปกาดฝรั่งเพียงแค่ 5 นาทีค่ะ สนามบิน 20 นาทีนะคะ และก็สะดวกสบายค่ะ เป็นบ้านในโครงการปลอดภัยค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะ สนใจจะชมบ้านสามารถโทรติดต่อตามเบอร์ที่เบนโชว์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรของเบนค่ะ สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ